ครูบาอาจารย์ คณะแม่ชีและก็ กัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม เนาะ เช้าวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบหก วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ยินดีต้อนรับ ภิกษุบวชใหม่อีกแปดรูป เข้าสู่ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ หลวงตาก็ไม่แน่ใจว่า พระ ภิกษุ วัดหลวงวัดเราเนี่ย จำนวนเท่าไหร่กันแน่ เนาะ แต่แต่ประเมินดูคร่าวๆก็ประมาณร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบกว่า นะร้อยเจ็ดสิบกว่ารูป ไม่ชีสองร้อยกว่าเนาะ พวกเรา อยู่ด้วยกันโดยธรรม นะ อยู่ด้วยกันการอยู่ด้วยกันกันด้วยการมีน้ำใจ นะ การรักษาจิตใจตัวเอง รักษาตนคือรักษาผู้อื่นด้วยรักษาสังคมด้วย การเฝ้ามอง ดูหัวใจของตนนั่นแหละคือหลักของการปฏิบัติ นะ ไม่ใช่ไปจับผิดคนอื่น นะจ้องทำลายผู้อื่น นั่นผิดหลักของศาสนาพุทธ เพราะพระธรรมคำสอน นะ ให้มาแก้ไขตน ให้มาฝึกฝนตน และนำเอาคำสั่งสอน หรือเรียกว่าพระธรรม นำมาประพฤติปฏิบัติ มันเป็นธรรมดา พวกเราก็อยู่ร่วมกันโลกเขานี่แหละ ฮะ เพราะคงไม่มีใครปฏิเสธได้ เพราะเราเป็นคนนะ ยังอาศัยสมมติอยู่ นะเพราะยังไม่ตาย ก็ยังมี ต้องเกี่ยวข้องกับโลกอยู่เกี่ยวข้องกับคนภายนอกอยู่ พระพุทธเจ้าพูดว่าไม่มีบุคคลใดอยู่คนเดียวในโลกนี้ได้ นะ เหมือนป่า ป่าไม้ ทำยังไงถึงเรียกว่าป่าไม้ ป่าไม้ มันก็จะมีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กมีหญ้า แต่ ป่าไม้ก็เกื้อหนุนจุนเจือกัน นั่นคือป่าไม้ แล้วก็ยังมีเหลือบของป่าไม้ก็คือกล้วยไม้ก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอนั่นเป็นกฎของธรรมชาติ ปกติกล้วยไม้เนี่ย จะงดงามมากเลยนะแต่ต้นไม้ไม่ค่อยชอบนะ จริงไงล่ะเออ นี่เป็นของธรรมชาติคู่กันที่เรียกว่าโลกธรรม เพราะฉะนั้นสังคมมนุษย์ก็เหมือนกัน นะ ถ้าใจหัวใจนี้มีธรรมแล้ว นะ เอาชนะความไม่จริงด้วยความจริง นะ จำไว้ เอาชนะความโกรธด้วยการไม่โกรธ นี่ อาจจะเป็นทำคำง่ายๆแต่ทำได้ยากมาก ฮะ จริงไหมใครๆก็พูดได้ เหมือนความดี ฮะ ใครก็พูดได้ ว่าดีนะความชั่วใครก็พูดได้ ว่าชั่ว แต่ ดีชั่วจริงๆมันอยู่ที่ใจนั้นดวงนั้น นะไม่อยู่ที่ปาก นะ อยู่ที่ความประพฤติ นะ อยู่ช่วยด้วยการ สร้างเหตุ นะ มันบอกเหตุน้อยผลน้อยเหตุใหญ่ผลใหญ่เหตุพิเศษผลพิเศษหรือคำว่าเหตุปัจจโย ฮะทุกอย่างเกิดจากเหตุเกิดแต่เหตุ เพราะฉะนั้น ถ้าเหตุเราดีแล้ว ฮะ จริงไหม ไม่ต้องไปกลัววันพรุ่งนี้ ถ้าปัจจุบันดีแล้ว ฮะ จริงไหม ขนาดชีวิต นี้ยังมอบถวาย ให้ธรรมะและผู้ปฏิบัติผ่านมาแล้ว ฮะ แล้วอยากมีอะไรล่ะสิ่งไหนล่ะที่น่ากลัวเพราะเราทำลายความกลัวไปหมดแล้ว ฮะ จริงไหม ชีวิตคนคนหนึ่ง นะอย่างหลวงตาเนี่ย นะ ตั้งแต่เป็นโยม ก็สร้างวัดสร้างวา ทำบุญทำกุศลมาตลอดกับครูบาอาจารย์ ทุ่มเททรัพย์ที่มีอยู่ หลายสิบล้าน ที่มีอยู่ ไม่รวยแต่ไม่ค่อยเป็นหนี้ใคร ทำตามอัตภาพที่ตนมี ก็ทำบุญกุศล เรื่อยๆมาจนตัวเองได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสนี้ นะ นะ แล้วไม่ต้องห่วงเลย นะ ขนาดเป็นโยมเราก็ไม่ทำอยู่แล้วความชั่ว นะ อย่าว่าจะมาบวชเลย อ่าจริงไหม อ่า แต่คนเราการเดินทางมา โอ้โหกูก็อยู่มานานแล้วนะ ตั้งหกสิบปีเนาะ ฮะ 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 ก็ถือว่าอยู่นานแล้วแล้วจะกลัวอะไรล่ะ บางคนอยู่มาสามสิบสี่สิบปีเขายังตายเลย จริงไหม มันไม่เกินนี้หรอก ชีวิตที่เรามอบให้ธรรมะนี้ นะมอบให้ศาสนานี้ นะ เพราะฉะนั้น ความกลัวไม่มีในเรา นะ จำไว้ แม้แต่พระพุทธเจ้าเองนะพระองค์ก็มีนะ มีนางจินจายะมีเทวทัต นะ และมีอะไรต่างๆมีศาสนาอื่นลัทธิอื่น มันเป็นเรื่องธรรมดา นะนับภาษาอะไรจาก หลวงตาหรือวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ อ่า อย่าไป อ่าใส่ใจเลย เนาะ เราเอาธรรมะนั่นแหละมานำมาประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้ตัวเองพ้นออกจากอารมณ์พวกนี้อารมณ์อาฆาตพยาบาทฮะ อารมณ์ทะเยอทะยานด้วยตัณหาราคะ ฮะ นี่นั่นคือจุดมุ่งหมายของนักปฏิบัติ นะ จำไว้ อะไรมันก็ไม่เที่ยง นะอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ มันไม่เที่ยง นะถ้าเห็นว่าเที่ยงก็เป็นสัตตทิฏฐิแล้วเป็นมิจฉาทิฏฐิ นะ บางคน ก็เชื่อในสิ่งที่เองไม่รู้ไม่ได้พิสูจน์นี่ไม่เรียกว่าโง่แล้วจะพูดว่ายังไงเนาะ เห็นไหม สิ่งใด ซึ่งเป็นความเห็นการคาดเดา นั่นเป็นสิ่งที่ไม่สมควรพูดด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงอาจจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้ จริงไหม ศาสนาพุทธเราที่อยู่ได้มา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้ ก็อยู่ได้ด้วยพุทธบริษัทสี่นี่เอง ใช่ไหมจะเสื่อมได้ก็ด้วยพุทธบริษัทสี่นี่เอง ที่เหยียบย่ำย่ำทำลายด้วยกันตัวเล่นกันเอง จริงไหม หลวงตา มีแต่ความสร้างสรรค์ ฮะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ นะ มีคนอยู่ ห้าสี่ร้อยกว่ามั้งสี่ร้อยกว่าคน นะ ที่มาอยู่ในณแห่งนี้ อ่า แล้วพวกเราก็อยู่ด้วยกัน นะ จะว่าความเชื่อ ความงมงาย ก็แล้วแต่จะคิด นะอันนั้นเป็นความเห็นไม่ใช่ความจริง เนาะ มันก็บ้าอยู่แล้วตั้งแต่ต้น ที่ทิ้งครอบครัวมาบวชขนาดครอบครัวยังทิ้งมาแล้วจะกลัวอะไรอีกเนาะจริงไหม ไอ้ที่ทิ้งได้ยากที่สุดก็คือครอบครัวเนี่ยลูกเมียเนี่ย ลูกผัวเนี่ยจริงไหมแล้วจะมากลัวอะไรอีกไอ้พวกที่ทิ้งไม่ได้ต่างหากล่ะที่น่ากลัว จริงไงล่ะ หลวงตาสร้างวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ขึ้นมา ก็ไม่ได้สร้างเพื่อตนเองสร้างเพื่อคนอื่น วัตถุที่สร้างมา ก็เป็นของศาสนาเป็นของสาธารณประโยชน์ที่จะนำส่งผลต่อรุ่นต่อๆไป นะ เกิดมา มีแต่สร้างประโยชน์ตั้งแต่เป็นโยมแล้ว ไม่มี มีแต่สร้างประโยชน์และไม่เคยเบียดเบียนใคร มีแต่ โลกเท่านั้นนะโลกธรรมแปด จริงไหม ไม่มีหลวงตาอยู่เนี่ยมาเมื่อก่อนหลวงตาก็อยู่กับต๊อบไม้ไผ่ ฮะ อ่าอยู่แค่ไม้ไผ่ ฮะ อ่ามุงระยะคาไม่กี่ไผ่ห้องน้ำยังไม่มีเลย ฮะจริงไหม ตอนนั้นไม่ไม่มีใครสนใจไง อ่ะกูว่าน่าจะสนใจกูตอนนั้นนะ สนใจว่ากูอยู่ยังไง มาช่วยทำกุฏิวิหารให้กูดีกว่า ตอนนี้ตอนนี้มาสนใจตอนนี้มันสายไปแล้วมั้งกูว่า จริงไหม จะได้ทำประโยชน์ร่วมกันไงจริงไหม มันเป็นธรรมดามาก การประพฤติปฏิบัติธรรมเดินทางมาหกสิบปีนี้ นะ ก็อยู่มานานพอสมควรแล้วล่ะ จริงไหม ก็เซ็งตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย จริงไหม ไม่รู้อยู่ไปทำไมเนาะ อ่า นะ เห็นโลกมาก็มาก นะจนเข้าสู่ภาคกาสาวพัสนี้เนาะ และสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ทำให้ตนเองนะ เพราะมันเอาศาลาเอากุฏิไปเข้าธนาคารไปจำนองก็คงไม่ได้ <laughs> จริงไหม ทำทำมาก็ทิ้งให้เป็นสาธารณประโยชน์ทำให้ศาสนานี้ นะเพราะฉะนั้น ถ้าบุคคลใด นำทำเอาศรัทธาคนอื่น มาทำประโยชน์แห่งตนนั้นนะผู้นั้นเป็นคนโง่ที่สุดในโลกสำหรับหลวงตานะ ฉะนั้น คำพูดจะพูดอะไรก็ได้แม้แต่ตัวหลวงตาเองอย่าพึงเชื่อ นะ เธอจงมาลองดูเถิด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ไม่เคยปิดประตูวัดเพราะไม่มีประตูวัด ฮะ เปิดอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมง ฮะ จริงไหม คนก็เข้าได้ควายก็เข้าได้วัวก็เข้าได้จริงไหมหมาก็เข้าได้เสือก็เข้าได้ถ้ามี ช้างก็เข้าได้ถ้ามี ไม่เคยกีดกันมาเลย นี่ อ่ะ จริงไหมล่ะ เพราะว่า เราทำแต่ประโยชน์ นะไม่มีโทษ นะ เราไม่ค่อยชอบ สิ่งที่เป็นอกุศลสิ่งที่ไม่ดีนะถึงคนจะเอามาโยนให้เราก็ไม่เอาเราก็ปัดทิ้งอยู่ดีจริงไหม อ่าเพราะฉะนั้น พวกเราผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายนะ เราตั้งใจเอาสติแนบอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกนะนั่นคืองานของพวกเรา นะ อย่าให้หลวงตาได้เหนื่อยฟรีนะ จริงไหม อ่า อย่าลืมสร้างกุฏิมาสามสี่ร้อยหลังอ่าภายในสองสามปีนี้ ฮะ จริงไหม อ่า แล้วก็สร้างคุณูประโยชน์คุณูปการต่อคนเยอะแยะนะ ฮะ อะไรนะ คอมเมนต์มันว่าอะไร ฮะ ฮะ
ไอ้หลวงตามีคำถามอยู่นะครับ
อ่ามีคนทำ
ถามมาหลายครั้งว่าไอ้ถ้าเข้าถึงอธิศีลแล้วจะยังสามารถเข้าฌานลึกๆได้ไหมถ้าเรามีสติอยู่ตลอดครับ
อ๋อ ตอนเข้าฌานมันก็ไม่มี แต่เข้าได้สิ ทำไมอ่ะพระอรหันต์พระโมคคัลลานะอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยท่านก็เข้าอยู่ไม่ใช่เหรอ จะมาสงสัยอะไรเรื่องนี้ นะก็ลองเข้าดูสิ มันก็ไม่ได้ถามคนอื่นจริงไหม อืม นะ อ่าถ้า ต่อไปอย่างเงี้ยทั้งที่พระพุทธเจ้ามาพูดมาสองพันกว่าปีแล้วไม่ใช่ ท่านก็บอกเข้าฌานเข้าออกอยู่ไม่ใช่อ่ะ อ่า ท่านก็เป็นมีอธิศีลไม่ใช่ เรื่องนี้ อ่า อ่ามันก็มีอยู่ในคำสอนอยู่ไม่ใช่ในพระไตรปิฎกในอะไรเนาะครูบาอาจารย์ก็พูดมาหลายคน นะอ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรลโสยถามณิโชติระโสยถา อภิวานาสีริสะนิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวทันติ อายุวโนสุขัง ภาลังสาธุ